สวัสดีครับวันนี้เชฟเวลเมนนะครับผมมีข่าวดีคือ DD Food ของเรานะครับจะมีสินค้าใหม่ๆร้อนจากห้องครัวกลางของเราเลยเป็นซอสพร้อมทานนะครับโดยที่ซอส3ตัวนี้นะครับแต่ละอันนะครับเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันรสชาติไม่เหมือนกันเลยนะครับอยากใช้โอกาสนี้นะครับมอบให้ทุกท่านครับ อันดับแรกที่เราแนะนำนะครับจะเป็นต้มยำซอสนะครับต้มยำซอสอันนี้นะครับไม่เหมือนคนอื่นนะครับอันนี้นะครับ 100% วัตถุดิบไทยล้วนๆเลยเครื่องเทศต่างๆโดยที่เก็บได้นานพอสมควรนะครับนอกจากเอามาทำอาหารนะครับไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดนะครับเรานึกถึงอยากกินต้มยำกินคู่กับข้าวแค่เปิดฝาเทเข้าไปที่ข้าวสวยกินได้เลยนะครับก็พร้อมทานนะครับซองนี้ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เชื่อเมื่ออยากแนะนำนะครับหรืออยากให้ทุกท่านชิมนะครับอร่อยมากๆคือแกงเขียวหวานนะครับพร้อมทานนะครับโดยที่เครื่องเทศนะครับเกี่ยวข้องกับแกงเขียวหวานนะครับอยู่ที่นี่หมดเลยวิธีการทานนะครับเนื้อสัตว์ทุกชนิดที่เราต้องการนะครับใส่เข้าไปที่น้ำก็ได้กะทิก็ได้นะครับเปิดฝาบีบเข้าไปที่เส้นหรือข้าวพร้อมทานได้เลยครับ อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นพริกเซี่ยงไฮ้นะครับที่คนที่ชอบกินอาหารจีนหรือมีโอกาสไปเที่ยวฮ่องกงหรือประเทศจีนนะครับมาทานนะครับปัจจุบันนี้เดินทางไม่ได้เนาะก็เอาอันนี้ไปลองทานเลยนะครับปรุงอาหารได้เลยฮะทั้งนึ่งทอดจี่ต้มได้หมดนะครับง่ายๆเลยครับหรือราดกับข้าวเส้นพริกเซี่ยงไฮ้นะครับนอกจากทำอาหารได้ด้วยนะครับเอามาจิ้มก็ได้นะครับจิ้มไก่จิ้มของทอดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่อร่อยอร่อยได้หมดเลยครับเป็นวัตถุดิบที่เผ็ดด้วยกลมกล่อมครับ DD Food ของเรานะครับรังสรรค์3เมนูขึ้นมาใช้ research หลายเดือนพอสมควรนะครับเพื่อผลิต3ซอสนี้ขึ้นมานะครับโดยที่เอกลักษณ์ของ3ซอสผม3ตัวนี้นะครับเหมาะกับทำอาหารทุกชนิดนึ่งต้มผัดจี่ทอดทุกสิ่งทุกอย่างทำได้หมดเลยปรุงเข้าไปนะครับซอส3ตัวนี้นะครับเป็นวัตถุดิบ 100% ธรรมชาตินะครับโดยที่ไม่มีสารกันบูดด้วยนะครับปลอดภัยนะครับอร่อยนะครับฝากติดตามนะครับซอส3ตัวของเรานะครับอยู่ที่เพจของเราครับ